สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ วันนี้ตีก็อยู่ที่ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะ ถนนเส้นนี้จะเชื่อมต่อจากอุดรจนถึงหนองบัวลำภูนะคะ ถนนเส้นนี้แต่ตอนนี้อยู่ที่ทางลงเขาหนองบัวลำภูนะคะ ทุกคนบอกได้เลยถนนเส้นนี้เป็นถนนทางขึ้นเขาลงเขานะคะ ที่มีบรรยากาศดีและสวยมากๆนะคะ ทุกคนแต่ว่าการขับรถต้องระมัดระวังนะคะ ถนนนี้กว้างก็จริงอยู่นะคะ แต่การขับรถลงเขาก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะนะคะ ถนนก็ค่อนข้างจะคดเลี้ยวบวกกับธรรมชาติและอากาศที่สวยงามนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะโอ้ต้นไม้ใบหญ้าเขียวสะอุ่มมากๆเลยเนาะสะอ่อนประเทศไทยอุดมสมบูรณ์จริงๆค่ะทุกคนนะคะ ถนนจุดนี้จะเป็นถนนสี่เลนนะคะ ทุกคนฟากนั้นสองฟากนี้สองไม่ได้บวกเส้นอ่าเลาะเลียบถนนเพิ่นเรียกว่าเส้นอ่าทางมอเตอร์ไซค์หรือเปล่าหรือว่ายังไงเนาะหรือว่าเป็นทางเพิ่นเรียกว่าทางจอดฉุกเฉินหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะคะ ต้องขออภัยจริงๆนะคะ แล้วก็ถนนเส้นนี้จะมีเสาไฟส่องสว่างนะคะ เสาไฟส่องสว่างตลอดหลายทางเลยนะคะ ก็เป็นถนนแบบมีบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ทุกคนลงไปจุดนี้ก็จะผ่านจะมีสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ อยู่ที่หนองบัวลำภูมีสถานที่ท่องเที่ยวอะไรบ้างนะคะ เท่าที่น้องตีจำความได้นะคะจำได้ก็จะมีพิพิธภัณฑ์นะคะไดโนเสาร์นะคะ ทุกคนเข้าไปข้างในนะคะ จะเสียบัตรอยู่ประมาณคนละผู้ใหญ่น่าจะสามสิบบาทนะคะ เด็กก็ประมาณยี่สิบ ยี่สิบห้าบาทนี่แหละประมาณนี้แล้วนะคะ ทุกคนนั่นแหละค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็อีกไปอีกไม่ประมาณสักกิโลหนึ่งแล้วค่ะทุกคนหรืออาจจะไม่ถึงนะคะ ก็จะมีตรงซ้ายมือจะมีวัดนะคะ ทุกคนตรงนั้นจะมีอ่ากระดูกคนแปดศอกนะคะ ทุกคนกระดูกคนแปดศอกแบบคนสูงใหญ่ยาวอะค่ะทุกคนเนาะแล้วก็มีพระพุทธรูปหลายองค์นะคะ ที่เป็นพระพุทธรูปเก่าแก่เพิ่นใส่ตู้กระจกไว้นะคะ ข้างบนก็จะมีอ่าทางขึ้นก็จะเป็นพญานาคที่ยาวมากๆ แล้วก็ทางขึ้นนะก็จะเป็นค่อนข้างจะลาดชันมากๆเลยนะคะ ทุกคนขับรถบนถนนเส้นนี้นะคะ ต้องระมัดระวังเลื่อนวิวนะคะ วิวสวยนะคะ และถนนค่อนข้างจะแบบเรียกว่าอันตรายไหม ถ้าเราขับแบบมีสติแล้วก็ระมัดระวังนะคะ ก็ไม่อันตรายนะคะ ค่อยขึ้นค่อยลงค่อยไปค่อยมานะคะ ก็ขับรถก็ต้องระมัดระวังและที่สำคัญที่นี่นะคะ มีจุดพักรถนะคะ ทุกคนมีจุดพักรถนะคะ อีกไม่ไกลนะคะ มันเขียนว่าจะมีห้องน้ำบริการฟรีนะคะ มีจุดพักรถ มีศาลาให้นั่งพักนะคะ ซึ่งเป็นบริการที่ดีมากๆ เข้าห้องน้ำเข้าฟรีนะคะ แล้วก็ยังมีอ่าเขาเรียกว่าบางคนเนาะเป็นรถสิบล้อ หรือว่าคนเดินทางไกลอย่างเงี้ยค่ะทุกคน หรือว่าใครที่แบบ อ่าป่วยหนักป่วยเบาอย่างเงี้ยเนาะแบบกระทันหันน่ะไม่ได้เข้าป่ายางนะคะทุกคนจะมีจุดพักรถให้บริการเข้าไปใช้บริการได้นะคะไม่ได้เสียตังค์ไม่ได้เสียเงินอะไรเลยนะฟรีนะคะฟรีทุกอย่างเลยว่าเราขับรถมาเหนื่อยเราก็ไปเข้าพักนั่งพักเซาเมื่อยนำอ่าเขาเรียกว่ามีศาลาให้นั่งพักนะคะทุกคนเนาะนะคะตรงนี้นะคะจะมีนะคะจะมีรถสิบล้อรถพ่วงรถใหญ่รถเล็กสามารถจอดพักผ่อนได้นะคะเพิ่นจะเป็นทำเป็นจุดพักรถให้แบบใหญ่แล้วก็กว้างมากๆเลยนะคะนี่ค่ะนี่แหละค่ะเมืองไทยนะคะคือเพิ่นสร้างความสะดวกให้กับ อ่าประชาชนหรือว่าผู้คนที่ผ่านไปผ่านมาผู้ใช้รถใช้ถนนหรือว่าอ่าผู้คนที่ขับรถ อ่ามาจากทางไกลเหนื่อยล้าอย่างนี้ก็เข้ามาพักผ่อนได้อย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะคะจะมีห้องน้ำแล้วก็จะมีศาลาให้นั่งพักนะคะบรรยากาศก็ค่อนข้างดีมากเลยนะคะทุกคน นะคะเมืองไทยคือเพิ่นสร้างความสะดวกสบายให้กับ ผู้คนได้แบบดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะทุกคน โอเคนะคะก็ดูก็ชมบรรยากาศกันไปเรื่อยๆนะคะถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะขับรถลงเขาต้องระมัดระวังจ้าทุกคนบรรยากาศวันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยนะคะท้องฟ้าสีฟ้าสดใสนะคะทุกคน รถค่อนข้างเยอะนะคะรถค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะเข้าเขตตัวเมืองแล้วนะคะ ทุกคน ถนนเส้นนี้ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นี้นะคะ สามารถไปถึงเมืองเลยนะคะ สามารถไปถึงเมืองเลยหรือว่าจะเลี้ยวซ้ายเราก็ไป สีอ่าเขาเรียกว่าเลี้ยวซ้ายไปก็จะออกไปสู่ศรีบุญเรืองออกไปชุมแพหรือว่าจะไปทางภาคเหนือนะคะ ทุกคนหรือจะไปขอนแก่นก็ได้นะคะ ออกชัยภูมิโอ้ยไปได้หลายทางค่ะ ถนนเมืองไทยบอกได้เลยว่าสามารถทะลุหากันได้นะคะ ขอเพียงแค่ว่าเราจะไปทางไหนเลือกไปทางแบบไหนเท่านั้นเองนะคะ ซึ่งมันมีทางลัดหลายๆทางที่เราที่จะทำให้เราเลือกได้นะคะ ทุกคน ซึ่งถ้าหากว่าเรารู้นะ ถ้าเราไม่รู้เราตามไปตามทางตรงดีกว่านะคะนี่แหละค่ะ ตรงนี้นะคะยังอยู่ถนนหมายเลขสองหนึ่งศูนย์นะคะ ทุกคนนะคะ ก็ใกล้จะเข้าเขต เรียกว่าเข้าอ่าไป ผ่านตัวเมืองก็แล้วกันเนาะน้องตีก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าผ่านตัวเมืองจริงหรือเปล่า เพราะว่าตีมาแต่ละครั้งจะเป็นแบบผ่านตรงนั้นจะมีสระเขาเรียกว่าอะไรหนองน้ำอะค่ะทุกคนเนาะแล้วก็มีตลาดน่าจะเป็นตัวเมืองนั่นแหละค่ะทุกคนเนาะตรงนี้ก็จะมีร้านหอจกใหญ่ๆซึ่งเอ่อ ร้านขายรถแทรกเตอร์ร้านขายรถใหญ่หรือรถปิกอัพรถเก๋งอย่างเงี้ยค่ะทุกคนเนาะแล้วก็เป็นร้านขายของเครื่องใช้ไฟฟ้าหลากหลายชนิดนะคะถ้าพูดว่าก็คือเป็นส่วนรวมเศรษฐกิจเลยก็ว่าได้นะคะทุกคน นะคะถนนทั้งใหญ่ทั้งกว้างและสะอาดสวยงามนะคะสะพานลอยโอ้โหใหญ่ยาวยักษ์มากเลยนะคะนะคะตรงนั้นเพิ่งสร้างเสร็จ น่าจะเสร็จใหม่ๆนะคะทุกคนน่าจะเปิดไซต์ได้แล้วนะคะตรงนั้นนะคะตรงทางแยกเลยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้ก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ